ขนมปังและละครสัตว์ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความเบิกบานยินดี แท้จริงแล้วไม่ใช่ความเบิกบานยินดี อย่างมากก็เป็นแค่ความเพลิดเพลิน เป็นแค่วิธีหลีกหนีตัวเอง ด้วยการหลงมัวเมาอยู่กับมันจนกระทั่งท่านลืมความทุกข์ ความกังวล ความปวดร้าว และความว้าวุ่นใจ ท่านคิดว่าความเพลิดเพลินทุกชนิด เป็นความเบิกบานยินดีหรือเปล่าเลย สิ่งใดที่มาจากภายนอก และขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก สิ่งนั้นไม่ใช่ความเบิกบานยินดี และไม่มีทางเป็นความเบิกบานยินดีได้ ความเบิกบานยินดีเกิดขึ้นจากส่วนลึกที่สุดภายในตัวท่าน ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก และไม่ใช่การหลีกหนีตัวเอง แต่การเผชิญหน้ากับตัวเอง ความเบิกบานยินดีเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านหวนคืนสู่บ้านภายในตัวเอง จากหนังสือ เบิกบานยินดี ความสุขไม่ต้องแสวงหา Joy บรรยายโดยภัควานศรีราชนี ภัทรินี เจริญจินดา แปลและเรียบเรียง สวัสดีครับ